สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ Pie ทรี ดี graph นะคะ เข้าไปที่ Business Intelligence ค่ะ คลิกไปที่ระบบขายแล้วก็วิเคราะห์การขายนะคะ ลูกค้าจะใช้รหัสตั้งแต่ ซี ศูนย์หนึ่ง ถึง ซี ศูนย์สาม แล้วก็รหัสสินค้าตั้งแต่ อี ศูนย์หนึ่ง ถึง อี ศูนย์ห้า ค่ะ วันที่จะใช้วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี หกสิบ นะคะ แล้วก็ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เดือน หนึ่ง ค่ะ ปี หกสิบ ค่ะ กดโอเคค่ะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาลากข้อมูลที่เราไม่ต้องการทิ้งไปนะคะ วันที่เราไม่ต้องการเราก็จะลากทิ้งไปค่ะ ชื่อย่อสินค้าก็ลากทิ้งไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็มูลค่าหลังส่วนลดก็ลากทิ้งไปค่ะ เพราะว่าเราต้องการให้กราฟโชว์ข้อมูลแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่เมนูนะคะ มาที่ชาร์ตค่ะ แล้วก็ flowchart นะคะ หัวข้อเราจะใช้วิเคราะห์การขาย เดือนหนึ่ง ปี หกสิบ ค่ะ ชนิดกราฟนะคะ ก็คือ Pie ทรี ดี graph ค่ะ ไฟล์หลักนะคะก็คือชื่อสินค้าค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะก็กดโอเคค่ะ ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ ไฟล์กราฟของเรา ค่ะก็จะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่า สิ่งที่ขายได้ของเดือนหนึ่งนะคะ ส่วนมากจะเป็น Sony Xperia นะคะ แล้วก็รองลงมาคือ Oppo ค่ะ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็จะเป็น Samsung นะคะ มาที่คุณสมบัติกราฟค่ะ ปรับแต่งค่าค่ะ แล้วก็ เราจะมาเปลี่ยนค่าตรงนี้นะคะ เป็น all ค่ะ ค่ะ มันก็จะแยกชิ้นส่วนกันเลยนะคะ เสร็จแล้วไปที่เมนูต่อค่ะ แล้วก็ชาร์ตนะคะ แล้วก็ Export ค่ะ เราจะบันทึกเป็นรูปภาพนะคะ มาที่ Image ค่ะ แล้วก็ไฟล์จะเป็น เจ จี พี นะคะ บันทึก เราจะบันทึกที่ Smart Grid ตรงนี้นะคะ กด Save ค่ะ ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่กด Yes ค่ะ ค่ะ ก็จะได้เป็นรูปร่างเดียวกันเลยนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการทำ Pie ทรี D graph ก็ขอบคุณขอบคุณนะคะ